ศูนย์พัฒนาทักษะนะครับก็ในระยะแรกเป็นช่วงระยะของ การลองผิดลองถูกนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อนะครับก็ยุคนั้นเราก็มีกิจกรรมขึ้นมาหนึ่งกิจกรรมเป็นกิจกรรม ภาคฤดูร้อนนะครับที่จะให้เด็กมาอยู่กับเราช่วงเดือนเมษายนนะครับเป็นเวลา1เดือนเต็มนะครับจะจัดที่วัดเสาธงเรียงนะครับก็จะมีการสอนวิชา คณิตศาสตร์นะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับแล้วก็สอดแทรกคุณธรรมไปนะครับพร้อมกับมีกิจกรรมมัณฑนาการให้เด็กได้อยู่รวมกันซึ่งในยุคนั้นนะครับก็มีเด็กประมาณแค่ 30-40 คนนะครับ หลังจากเราจัดกิจกรรมมาได้ระยะหนึ่งนะครับก็เข้าสู่การ เคาะประตูบ้านนะครับเพื่อหาข้อมูลมีการจัดเก็บข้อมูลนะครับด้านเด็กและเยาวชนของเพื่อ ถามปัญหาและความต้องการทางด้านการศึกษาของประชาชน ในการส่งบุตรหลานให้ได้เรียนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับเราก็มาจัดนะครับทีนี้เรามาจัดคู่ขนานกับทางโรงเรียนก็คือเรียนในช่วงวันเสาร์ นะครับแล้วก็มีการสอนวิชาภาษาไทยนะครับภาษา อังกฤษคณิตศาสตร์นะครับเพื่อให้เด็กมีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการสอดแทรกวิชาท้องถิ่นนะครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ย นะครับก็จะเรียนรู้แค่ในห้องเรียนนะครับแต่ว่าในตำบลมีอะไรนั้นเด็กๆก็ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ร่วมมือกับทางกศน.นะครับจัดหลักสูตรวิชาท้องถิ่นขึ้นมานะครับเพื่อให้เด็กๆได้รู้จักว่าในตำบลมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณปี 2552 มีการจัดตั้งโครงการศูนย์พัฒนาทักษะขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับโดยเริ่มต้นโดยนายกหมีนะครับก็ มีคำสั่งให้จัดตั้งคณะกรรมการที่จะมา พัฒนาการศึกษาของตำบลนะครับมีการระดมความคิดนะครับอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็ช่วยกันจัดทำหลักสูตรขึ้นมาอย่าง ต่อเนื่องนะครับเพื่อจะรองรับการศึกษาในระบบ นอกระบบแล้วก็ตามอัธยาศัยซึ่งทั้ง3ระบบเนี่ยจะรวมตัวกันเป็นการศึกษาตลอดชีวิตทำให้เราในสังคมเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับก็อย่างในระบบเราก็จะจัดกิจกรรมเป็นพัฒนาการศึกษานะครับซึ่งควบคู่กับในชั้นเรียนนะครับสอนเด็กตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครับแล้วก็มีการสอนใช้ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเด็กมัธยมปลายนะครับแล้วก็มีสอนจินตคณิตนะครับจินตคณิตให้เด็กได้คิดเลขเร็วนะครับอันนี้เป็นการสอนเสริมกับนักศึกษาในระบบคู่ขนานกันไปนะครับ ในส่วนของการศึกษา นอกระบบเนี่ยเราก็จะร่วมมือกับกศน.นะครับเราจะเป็น ส่วนสนับสนุนให้กศน.เนี่ยเข้ามาดำเนินการในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมต่างๆนะครับการสอนเสริมอาชีพนะครับ ระยะสั้นให้กับกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเยาวชนเองนะครับก็ได้รับการเรียนในคอร์สต่างๆของทางกศน.นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายก็คือในส่วนของการเรียนการสอนตามอัธยาศัยเนี่ยนะครับทางอบต.บ้านหม้อก็ได้มีการจัดแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนในตำบล เช่น ศูนย์เรียนรู้ ICT ให้ความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี พร้อมกับการบริการอบรมให้กับประชาชน ศูนย์กีฬาตำบลนะครับ ก็ จัดสอนทักษะพิเศษให้แก่เด็กๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไป โอกาสที่จะเข้าโควต้าความสามารถพิเศษของโรงเรียนต่างๆ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัด แล้วก็จัดให้มีการแข่งขันกีฬาในตำบล ศูนย์นาฏศิลป์นะครับ ก็ฝึกการ อบรม การ รำไทยนะครับจินตลีลารวมทั้งประเพณีแห่เรือบก ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของตำบล ศูนย์วัฒนธรรมตำบลบ้านหม้อ ก็มีการเก็บรวบรวมของเก่าที่เป็นวิถีชีวิตของคนในตำบล เรื่องราวประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เรื่องของตำบล ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะครับ ก็เป็นกระบวนการจัดการศึกษาของอบต.บ้านหม้อที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะ ลดรายจ่ายของครัวเรือนในตำบล ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพของประชาชน ในสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน
ก็ที่ส่งมาลูกมาเรียนที่อบต.บ้านหม้อครับก็ มีความพึงพอใจนะครับ เพราะว่าลูกมีพัฒนาการการอ่านการคิดเลขอะไรดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับในการว่าส่งลูกไปเรียนแบบเอกชนนะครับ ก็ทำให้ประหยัดเงินของพ่อแม่ขึ้นได้เยอะนะครับ ก็เห็นว่ามันเป็นโครงการที่ดีครับ ก็สมควรว่าน่าจะมีโครงการนี้เรื่อยๆนะครับ และเห็นแล้วก็มันมีการร่วมค่ายอะไรเนี่ยผมว่ามันดีครับทำให้เด็กได้มีความ แบบว่าได้ พัฒนาไปอีกด้านนึงนะครับ
ก็นักเรียนก็ได้มาเรียนที่อบต.บ้านหม้อนะคะ เป็นเวลา 3 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ป.4 ป.5 ป.6 ที่พานักเรียนมาก็เพราะว่า นักเรียนเนี่ย ได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีลูก2คนนะคะ มีลูก2คนก็ต้องการลดภาระค่าใช้จ่าย ในครอบครัว เพราะว่ามาเรียนที่อบต.บ้านหม้อนี่ นักเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ เด็กนักเรียนของเราก็มีความสุขกับการเรียน เพราะเด็กเขาได้ในทักษะเรื่องของการส่งเสริมความรู้ในด้านของจินตคณิต ในด้านของภาษาอังกฤษ ด้านของภาษาไทย และนอกจากนั้นเนี่ยเด็กของเราก็ยังได้ทักษะชีวิตเพิ่มขึ้น ซึ่งเราชอบใจในเรื่องนี้มาก เพราะว่า เด็กส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะเรียนแต่วิชาการอย่างเดียว เขาไม่ค่อยได้ทักษะชีวิต พอเขามาเรียนที่นี่เนี่ย เขาได้เจอสังคมเพื่อนหลายๆโรงเรียนมารวมกัน ได้รู้จัก การให้อภัย รู้จักการเสียสละ แล้วก็รู้จักความสามัคคีในหมู่คณะ
ในฐานะที่เป็นคุณครูคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มาสอนที่นี่นะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบมากแล้วก็สนุกมากกับการเรียนรู้นะคะ โดยเราไม่ได้เรียนรู้แค่เฉพาะในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ แต่เราจะเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยนะคะ เพราะเราจะเปิดคอร์สแต่ละกิจกรรมก็จะมีการทัศนศึกษานอกพื้นที่นะคะ สิ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็กทำให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ในแหล่งเรียนรู้ของชุมชนแล้วก็นอกชุมชนด้วยนะคะ ได้เข้าไปสู่อีกสังคมหนึ่งอย่างมั่นใจค่ะ แล้วก็มีความสุข ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ